สวัสดีทุกท่านค่ะอัสสลามุอะลัยกุม semua ยินดีต้อนรับเข้าสู่Tantan channel นะคะ วันนี้ป้ามีเมนูปอเปี๊ยะไส้ปลานะคะ เรามาดูส่วนผสม เรามารับชมพร้อมๆกับขั้นตอนในการทำเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง Hari ini saya ada resipi buat popiah ikan ya. Kita mari tengok cara buat, bahan-bahan apa, kita mari tengok cara saya buat sama-sama. ขั้นตอนแรกนะคะ ต้มน้ำนะคะ taruh air ขั้นตอนแรกเรามาต้มปลาก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ taruh garam satu sudu teh มีปลานะคะ ปลาป้าใช้ปลาทูแขกนะคะ Ada ikan selayang ใส่เลยค่ะ เราจะต้มให้สุกนะคะ Kita rebus bagi masak ya ikan. ส่วนของปลาสุกแล้วนะคะ Ikan kita sudah masak. ป้าต้มแค่ 5 นาทีเองนะคะ ปลาสุกเร็วนะคะ เราพักให้ปลาเย็นตัวลงก่อนนะคะ เราจะได้แกะเอาเนื้อปลาง่ายๆนะคะ พอปลาเย็นตัวแล้วเราแกะเอาแต่เนื้อนะคะ Ikan kita sudah sejuk, kita kopek ambil isi ikan je. มือต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนจะแกะปลานะคะ เดี๋ยวป้าขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนนะคะ นี่นะคะเราได้เนื้อปลา ที่เราแกะเอาก้างออกนะคะ เพื่อนๆเอาก้างออกให้หมดนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาเราทานจะติดคอได้นะคะ พอเราแกะแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราขยำเลยค่ะ ขยำนะคะ ไม่ให้เนื้อปลาเป็นก้อนๆนะคะ Ikan kita buat macam ini, bagi ikan hancur. Tulang kena buang bagi habis tau. Nanti masa kita makan. นี่นะคะ เราขยำได้ประมาณนี้นะคะ เราจะมาผัดปลาให้แห้งนิดนึงนะคะ Kita ambil ikan yang kita hancurkan tadi, kita goreng dulu sikit bagi dia kering, bagi ikan kering. ใช้ไฟปานกลางในการผัดนะคะ Jangan buka gas kuat sangat masa kita goreng. Kalau tidak ikan kita cepat hangit. Nanti kalau kita masak, rasa dia jadi lain macam. Kalau rasa hangit, ikan hangit. อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่อย่างนั้นปลาจะไหม้เร็วนะคะ ไม่อย่างนั้นปอเปี๊ยะของเรารสชาติจะเปลี่ยนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆนะคะ สูตรนี้ป้าคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ ป้าประยุกต์เองนะคะ พอดีว่าอยากลองทานไส้ปลาดูค่ะ ต้องใช้ปลาสดนะคะ ถ้ามีก้างก็เอาออกได้เลยนะคะ Kita kena guna ikan segar ya. Jangan beli ikan yang tak segar. Kalau tidak, tak sedap. เวลาผัดไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพื่อนๆผัดกับกระทะเทฟลอนก็ได้ค่ะ
จะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ยังมีก้างเหลืออยู่ค่ะ เราเอาออกให้หมดเลยค่ะ เวลาเราทานจะได้ไม่ติดคอนะคะ พยายามแทรกก้นกระทะหน่อยนะคะ
นี่นะคะ แห้งได้ประมาณนี้นะคะ นี่ Kering macam ini sudah okey. แห้งได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราตักเลยค่ะ ส่วนผักที่เราจะผัดกับไส้นะคะ มีกะหล่ำปลีค่ะ Ada gubis มีแครอทค่ะ เห็ดหอมนะคะ ป้าใช้เห็ดหอมแห้งนะคะ รสชาติอร่อยกว่าเห็ดหอมสดนะคะ Ada mushroom เห็ดหอมนี่เรานำไปแช่น้ำร้อนนะคะ เห็ดของเราจะได้นุ่มเร็วนะคะ Mushroom kita bagi rendam dengan air panas ya, dia cepat lembut. มีหอมหัวใหญ่ค่ะ Ada bawang besar Holland ทุกอย่างป้าจะหั่นเส้นยาวๆนะคะ บางๆนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะ Ada sohun วุ้นเส้นเราไปแช่กับน้ำธรรมดานะคะ ไม่ต้องแช่กับน้ำร้อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราแช่กับน้ำร้อน เวลาเราผัดวุ้นเส้นจะเละนะคะ Sohun kita pergi rendam dengan air biasa ya, tak payah rendam dengan air panas. Sebab kalau masa kita goreng, kalau kita rendam dengan air panas, sohun kita nak hancur. เราก็ตัดค่ะ ให้ได้ชิ้นเล็กๆนะคะ ให้สั้นๆหน่อยค่ะ Kita potong bagi sohun kita pendek sikit. วุ้นเส้นใครชอบมากชอบน้อยก็ปรับตามชอบได้นะคะ ใส่น้ำมันค่ะ Taruh minyak รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงค่ะ ป้าชอบหอมหัวใหญ่นี้นะคะ เพราะว่ารสชาติจะอร่อยนะคะ เวลาสุกแล้วรสชาติจะหวานนะคะ
ผักเพื่อนๆสามารถปรับตามชอบได้นะคะ เผื่อใครไม่กินกะหล่ำหรือว่าไม่กินแครอทก็สามารถปรับตามชอบได้ค่ะ
ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ Taruh bawang besar ผัดให้สุกเลยค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ Taruh mushroom เพราะว่าเห็ดหอมจะสุกยากนะคะ ผัดเลยค่ะ Goreng ใช้ไฟปานกลางในการผัดนะคะ กลิ่นของหอมหัวใหญ่เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว หอมหัวใหญ่จะสุกเร็วนะคะ เพราะว่าป้าหั่นบางๆนะคะ ถ้าหอมหัวใหญ่เปลี่ยนเป็นสีใสก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ Bawang besar kita kalau sudah warna dia sudah jadi warna putih jenis, sudah okey. ใส่ผักส่วนที่เหลือลงไปค่ะ Taruh sayur yang kita potong tadi semua, taruh kubis, ใส่แครอทค่ะ Kita goreng bagi sayur kita masak dulu. พอเราใส่ผักลงไปแล้วใช่ไหมคะ เราใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ Lepas kita taruh kubis, taruh carrot, kita buka gas bagi kuat. ผักสุกได้ประมาณนี้นะคะ ใส่ปลาที่เราผัดเมื่อกี้ลงไปนะคะ Taruh ikan. ใครไม่ทานเนื้อไก่หรือว่าเนื้อสัตว์อื่นนะคะ ลองเปลี่ยนมาทำปอเปี๊ยะไส้ปลาดูนะคะ ป้ารับรองว่าอร่อยนะคะ แต่ว่าต้องระวังก้างปลานิดนึงนะคะ เราต้องเอาออกให้หมดนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ Taruh sohun ใส่น้ำสะอาดนะคะ Taruh air dalam 2 sudu besar. เรามาชิมรสชาติกันค่ะ อัตราส่วนป้าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนอัตราส่วนของวุ้นเส้นป้าชั่งตอนที่วุ้นเส้นแห้งนะคะ ไม่ใช่วุ้นเส้นแช่น้ำนะคะ ถ้าใครเพิ่งจะหัดทำครั้งแรกก็สูตรของป้าเป๊ะๆนะคะ ใครจะลองทำขายก็ได้ค่ะ เผื่อว่าบางคนไม่กิน เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่นะคะ ลองทำไส้ปลาดูค่ะ อร่อยอีกแบบนะคะ ไม่เหม็นคาวค่ะ รับรองว่าไม่เหม็นคาวนะคะ ถ้าทำปลาอื่นป้าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าปลาทูแขกแล้วไม่เหม็นคาวค่ะ ป้าไม่ใส่ผงชูรสนะคะ หรือว่าใครจะใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ Sudah siap ในขณะที่เรารอไส้เย็นตัวลงนะคะ เรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ เรามาทำน้ำจิ้ม คั่นเวลาก่อนนะคะ ในขณะที่เรารอให้ไส้ของเราเย็นตัวนะคะ ใส่น้ำประมาณ 1 แก้วนะคะ แล้วก็ใส่ Taruh air satu cawan แล้วก็ใส่พริกปั่นละเอียดนะคะ หรือว่าพริกบดละเอียดลงไปนะคะ ความเผ็ดนี้สามารถปรับตามชอบได้นะคะ Taruh cili bor dalam 2 sudu besar, 2 sudu besar macam ni ya. น้ำจิ้มสูตรนี้อร่อยมากนะคะ เราจะต้มให้ น้ำจิ้มของเราเดือดเต็มที่นะคะ ไม่อย่างนั้นจะมีกลิ่นของพริกแห้งเหม็นเขียวของพริกแห้งนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ใส่แต่น้ำนะคะ Taruh asam jawa, air asam jawa ใส่เนื้อมะขามลงไปก็ได้ค่ะนิดนึงค่ะ แต่ว่าเอาเมล็ดออกนะคะ ใส่เกลือนะคะ Taruh garam separuh sudu teh อย่าเพิ่งใส่เกลือเยอะนะคะ เราชิมก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีมะขามเปียกบางยี่ห้อจะมีรสชาติค่อนข้างจะเค็มจัดนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ Taruh gula แล้วก็คนค่ะ Ni tepung beras ya, kita taruh air, lepas ใส่เลยค่ะ น้ำจิ้มของเราจะได้ข้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกสักพักค่ะ เพื่อนๆพยายามทำน้ำจิ้มให้รสชาติออกจากเปรี้ยวๆหวานๆนำนะคะ ให้เค็มหน่อยๆค่ะ ใครจะทำขายก็ได้นะคะกำไรงามนะคะปอเปี๊ยะนะคะ ต้นทุนก็ต่ำนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เราปิดไฟได้เลยค่ะ เรามาห่อปอเปี๊ยะกันค่ะ ไส้ของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราใส่ไส้ลงไปค่ะ ใส่ให้เยอะๆเลยค่ะ เราทำกินเองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พับเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันนะคะ หมุนไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เอาส่วนข้างนี้นะคะ พับเข้ามาด้านในค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราแตะน้ำเล็กน้อยค่ะ จะให้ปอเปี๊ยะของเราติดนะคะ นี่นะคะ สูตรนี้อร่อยนะคะ ไม่เลี่ยนนะคะ
พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เราดันนิดนึงนะคะ แล้วก็พับข้างค่ะ ดึงเข้ามาให้ตึงๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะหมุนไปค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราแตะน้ำเล็กน้อยนะคะ ปอเปี๊ยะของเราจะได้ติดนะคะแบบนี้นะคะ รูปทรงอาจจะไม่สวยงามนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยนะคะ
ถ้าเราทานไม่หมดเราก็ห่อแช่ไว้ในช่องแข็งได้นะคะ ไม่เสียนะคะ 2 อาทิตย์ก็ไม่เสียค่ะ พอเราจะทอดเราก็เอาออกมาตั้งอุณหภูมิของห้องสักพักนะคะ แล้วก็เราค่อยทอดนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ Taruh minyak, tunggu. ใช้ไฟแรงในการทอดนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ไฟแรงจะปอเปี๊ยะของเราจะอมน้ำมันได้นะคะ Kita buka api kuat ya masa goreng. เราพยายามพลิกไปเรื่อยๆนะคะ สุกแล้วนะคะ เราตักสะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปอเปี๊ยะไส้แน่นๆนะคะ ทานร้อนๆอร่อยมากนะคะ ใครไม่เคยทานปอเปี๊ยะไส้ปลาก็ลองทำดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทานไส้ไก่ก็ลองมาทำปอเปี๊ยะไส้ปลาดูก็ได้นะคะ ใครมีอะไรก็สามารถเม้นต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่อง Tantan channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวค่ะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สลามอะลัยกุมค่ะ